ดูแล้วกันไม่ใช่เขียวนี้นะ อันนี้โรงเรียน
หนึ่งจุดเช็คอินสำคัญ ที่ไหน ที่ไหนเราอยู่ไหน วัดหวังตาเซียน
วัดหวันตาเซียน ที่เปิดเป็นเมื่อก่อนน่ะจะมาผูกด้ายแดงให้ใครอ่ะ
เอ่อผูกกับใคร ผูกอะไร
ให้ใคร ผูกด้ายแดงให้ใคร
นั่นน่ะสิ
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะผูกให้ตัวเองไง
ก็ผูกให้ตัวเองไงตอนเนี้ย
อ๋อโอเค
หรือว่าเราจะไปผูกใหม่ไหม
ผูกเรากับการเงินดีกว่า
ใช่
โอเค
นี่ค่ะอีกหนึ่งสถานที่ใครมาฮ่องกงแล้วห้ามพลาด
ใช่ อ่า มาคอนน้องวินครั้งนี้ไม่ได้จะธรรมดานะจ๊ะ นี่ได้ไหว้พระด้วย
อันนี้คือเรามาที่
วัดหวังตาเซียน
จ้ะ
วันนี้ไม่ต้องมาผูกด้ายแดงอะไร ให้มาผูกดวงเรากับ
ขอพร
การเงินดีกว่า เพราะเรารักอะไรเรารักเงิน เราก็ต้อง เออ สองสองปี
ชนะขึ้น
จริงๆเรามาปีที่แล้วเราก็มานะ แต่เรามาไม่ถึงวัดหวังตาเซียน
ก็คือมีบันไดเลื่อน
จุดที่พัฒนาคือมีบันไดเลื่อนนะจ๊ะทุกคน
ใช่
มีบันไดเลื่อนแล้วนะจ๊ะ
ซึ่งปกติเราก็ต้องเดินขึ้น
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเขารู้ว่า
ยังไง
คนที่มาน่ะ
เหนื่อย
ไม่ใช่ ก็คือเรามาตั้งแต่เราสาวจนเราอาวุโส
<laughs> อ๋อ
เขาก็ต้องพัฒนาให้เราได้มีแบบบันไดเลื่อน
เดินสะดวกเดิน
สะดวกสบายนะคะ การเอ่อขึ้นมาขอโชคลาภง่ายเลยช่วงนี้สำเร็จสำเร็จ
ตรงนี้นะคะ ไล่ไปอธิษฐาน
หวังตาเซียนกำแพงทอง ครั้งก่อนเรามาไม่มี
ใช่กำแพงทอง
ไม่มีจ้า ไม่มีกำแพงทองตอนนี้มีกำแพงทองค่ะ
ความจริงไหม
เงินทอง
นี่
ยังไง ยังไงวิธีการ
เสียบได้
อะไรนะ เอาลอกลอกข้างหลังแล้วหนึ่งลอกข้างหลังแล้วหนึ่ง
ไม่ไม่แต่ใครเอาด้ายแดงใส่ให้เรา
<laughs> ทำยังไงอ่ะ ไหนด้ายแดงอ่ะ ไหนไหนเข้าไปดิ อ่าไหน อ่าผูกสิผูกผูกผูกท่านสิ
อะไรนะคะผู้หญิงผูกข้างนี้
นี่นี่นี่
นี่
เอาไหนยังไงยังไง
นี่นี่ เดี๋ยวเอาใหม่
อ่ะยังไงยังไง อืมอืมฉันจะถ่ายคุณไว้
นี่ ใช่
อืมวิธีการ
นี่แล้วก็
แล้วยังไงต่อ
เออ อย่างนี้แหละถูกละ
อย่างนี้แหละเราเราเคยซ้อมมาหลายปีแล้ว
เอออย่างนี้แหละ
อ่า ขาเชียร์ ขาเชียร์ เอาให้ถูกนะปีนี้นะ
เราต้องไปฝั่งผู้ชายใช่ไหมคะ
บอกผู้ชาย
หรือว่าเราต้องไปขอต่อหน้าองค์เทพ
เรา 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 เราผูกเลยสองผู้ชาย ก็ขอด้วยผูกด้วยไง
ยังไงอะ
อ๋อขอด้วยหันหน้าเข้าหาฝั่งผู้ชายเลยใช่ไหมคะ
อืม เราผูกกับสองผู้ชายนั่นแหละ
<laughs> โอ้จำไปละจำไปละอ่ะไปจะไปจะจะตามติดชีวิตคุณไปผูกด้ายแดงก่อน <laughs> เออไม่แน่นะคะท่านผู้ชม ปีนี้นะคะ ความรักจะเกิดขึ้นกับคุณอ้อมแน่นอน เอาละเตรียมตัวได้เลย ขอแล้วหนึ่ง ไปค่ะเดี๋ยวฉันกลับไปฉันจะตัดชุดแล้วนะเธอ ตัดชุดเลย เตรียมตัดชุดเลยนะคะ ขอความรักแล้วค่ะ ยังไงอ่ะ อือหือ อือหืออือถึงไหม เออ คุณ คุณสูงไปค่ะ คุณ เออ ระดับ ระดับเดียวสิ ระดับเดียวคุณ เออ
การประทานพรจากคนเมตตาเป็นบุญรักให้นะเจ้าค่ะ
ยังอีก ยังไม่ได้อีก <laughs> เอายังไง ยังไงได้ไหม ยังอีก ยังหาที่ลงไม่ได้ นี่
เลือกเยอะไง
ท่านบอกว่ารู้เลยว่าเรื่องเยอะนะครับที่ผ่านมา
เยอะเยอะเยอะยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เอาผูกตั้งใจละรอบนี้
ของใครวะ
ได้ยัง
ขอ
อ่า อืม ผูกกับใครแล้วก็ไม่รู้ค่ะนี่ <laughs> เออมาเลยเอาแล้ว แล้วก็ยังไง ถูตรง ถูตรงขาท่าน อ่า ใช่เหรอ
ใช่
ได้ยาวเท่ากันหรือเปล่า
เท่ากัน
เดี๋ยวฉันมัดแล้วเหมือนคุณนะ
เออ
ฉันงงเลยนะ
นี่ค่ะ รอดูค่ะ รอดูค่ะ นี่ค่ะ ผู้ช่วยค่ะ ขอความรักค่ะ ความรัก
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นิ้วมือ นิ้วมือ
โอ้โห สามคนรุมค่ะ
ดูหมายเลขหนึ่ง ดูหมายเลขหนึ่งไง
ขอดู
นี่ค่ะ กระบวนการ
รู้เลยพูดเลยหาผัวเองไม่ได้ หาไม่ได้ด้วยตัวเอง เอามือมาอย่างนี้ นี่ขนาดเพื่อนช่วยนะยังอีกเลยยังไงอ่ะ อันนี้นะคะทุกคน อันนี้เดี๋ยวนะ มือนี้นิ้วนี้ลงมานิ้วนี้
นี่นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวนะ
สอดสอดลงไป
นิ้ว
สอนนิ้วก้อยไขว้ค่ะ
สอดนิ้วก้อยเข้าไปในรูนี้
เออ นั่นละ
ใช่เออเออ
อันนี้อันนี้
เออนั่นละ
เออ
เหมือนยังเพื่อนๆเหมือนยัง
เหมือนแล้วค่ะ
เพื่อนๆดูดีๆนะ
ได้แล้ว
คีบผิดคีบถูก
ได้แล้ว
ก่อนผูกนะ เอาไป เอาไปเอา
ปีนี้ปีนี้
โอ้
เอา
นี่ก่อนผูกเขาให้ถูอันนี้จะไม่ได้
ฉันจะคีบผู้ชายให้ได้
เออเอาไป
ถูอ่ะ
เอาไปเอาไปผูกก่อน
ผูกยังไงอะ
อ๋อ
เอาไปถูก่อนเหรอ
อ้าว
เอาไป เอาไปแตะมือเราแตะอ่ะเออถูกแล้วถูก
เอา ถูกยังอันนี้ถูกยัง อ่า
เมื่อกี้เมื่อกี้แบบผูกแล้วค่อยไปแตะ
แล้ว เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้แตะเราก็
แล้วเดิน
ไป
ลืม
เกรงไปเลยนะเดินเกรงไปเลยนะตอนนี้
ไปเออ
เอาเอาไปแตะตรงตรงตรงกลางก่อน
อา อ๋อ นี่คนแบบเพื่อนหาความรัก เมื่อกี้นี่คือแบบว่าไม่ได้ไปองค์ตรงกลาง ด้วย <chuckles> วิธีที่ถูกต้องนะคะ เรา นี่ค่ะ องค์ตรงกลางค่ะ แตะใหญ่เลยค่ะ เออ
ได้ชัวร์
ได้ชัวร์
นานขนาดนี้
อะฮะ ได้ชัวร์ค่ะ งานนี้
สวยเนาะ
สวยมากค่ะ
ทางนี้ทางนี้
ทาง แตะ แตะ ด้วย <chuckles> มานี่ ลูบ ลูบ ลูบเท้า ลูบเท้าก่อน ลูบเท้าท่านก่อน ลูบเท้า เออ เออ อะ ผูก อะฮะ
แล้วทำไงต่อแล้วก็ผูก
ผูก
เอาหยิบของเขาเขามาผูกเลย
เลย
นี่ค่ะ ได้เพราะเพื่อนแหละ รอบเนี้ย เอาจริง ๆ น่าจะได้เพราะเพื่อน ค่ะ
ขอให้ได้เจอผู้ที่ดีคนที่ดีรัก
อืม
ขอให้
อา
ได้ ถ้าไม่ได้ผู้ชายก็ได้กับเงินก็ได้นะ
เออ <chuckles> เออ
ความรัก เอ อสาธุรักกับเงินก็ได้ค่ะ เราอย่าหวังสูงเกินไปเพราะมันจะผูกยากเราหวังสูงเกิน
<laughs>
ความรักถ้าจะมีต้องไม่ลำบากใช่ไหมคะท่าน
เออ
เพราะฉะนั้นเอาที่ง่ายๆก่อนดูว่าตรงไหนงอที่สุด
อะ <chuckles>
ตรงนี้แล้วกัน นะคะท่าน เอ้ยได้แล้วแหละปีเนี้ย
ได้แล้ว
ถ้าไม่ได้ผู้ชายก็ต้องได้เงินแล้ว
ต้องได้
เขาบอกว่าเราขอความรัก ใครก็ขอรักใครมีเมตตา ได้เมตตาท่านได้เมตตาได้
อืม อืม
ใครมีเมตตา
ค่ะ ขอให้ได้ ขอให้โดน
แล้วฝั่งนู้นนะผู้หญิงใช่ไหม
แล้ว แล้วเราก็มาถึง
มงก
เป็นที่ที่เรา
เราคาดหวัง
มองตั้งแต่เมื่อคืนนี้ <chuckles>
ใช่ คือเราจะมีสองที่เวลาที่เรามาแล้วเราอยากไปคือจิมจาจุยกับหมงก๊ก
อือ เออ
จิมจาจุยเนี่ยเราจะไปหาเรื่องของกิน
อะฮะ
แต่หมงก๊กเนี่ยเราจะมาเพื่อซื้อของ
ชอปปิง
เอออาทิเช่น
แหล่งชอปปิง รองเท้า
รองเท้าเครื่องที่เซ็ตเครื่องสำอางเนาะแล้วก็ของใช้ต่างๆอะไรเงี้ยพวกแบบสาวๆอ่ะคือมันดีนะแล้วก็ที่สำคัญเย็นๆที่เนี่ยจะมีของอร่อยๆให้ขายให้เรากิน
ของใช้ต่าง ๆ ค่อนข้างถูก อือฮึ จ้ะ มีร้านที่ขึ้นชื่อ
ชาเลยนะชาไข่มุกปะชาไข่มุกอร่อยอยู่ร้านนึงเดี๋ยวเราเดินตามหาก่อนและที่สำคัญตอนเย็นๆจะเหมือนเป็นแหล่งรวมวัยรุ่น
ใช่ หลายร้านอะฮะ อะฮะ ใช่ ไป มาตั้งไกลมากินอะไร?
ชาตามือ
<laughs> ไม่ใช่อยู่ที่ประเทศไทย
คนฮ่องกงอยากกิน
ชัตตามือส่วนคนไทย
ใช่อยากกินไทเกอร์
ฉัน
ไทเกอร์
สุดา
ไทเกอร์สุดยอด
เดี๋ยวสักพักเราต้องไปตามหาไทเกอร์
แอ
ก่อนคลิปนี้
แอ แอ
พี่อ้อมอะไรอ่ะเธอ
แอ กินข้าวมันไก่ประตูน้ำไหม พี่ชอบกินข้าวมันไก่มาก
มาไกลมาก เออ
ช่วงนี้ lover
เรามาไกลมากเลยนะ
ที่ไหน
ฮ่องกงข้าวมันไก่ประตูน้ำแปลกใหม่นะเอาดีๆ แต่ละ ของช็อปยังไม่พอเยอะให้ยืนรอแป๊บเดียวได้ขนมอีก พี่อ้อมเอ้ย เย้ ไป ทางเดินสว่างดี เกิดเหตุการณ์ เกิดเหตุการณ์
ที่การใช้ไม่ได้
คีย์การ์ดคีย์การ์ดใช้ไม่ได้ เพราะว่า
ตกลงไปตรง
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ไขใหญ่เลยห้องคนอื่น ห้องเราคือเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดตองหนึ่ง
เจ็ดตองหนึ่งพี่ใช่
ไป
ไป
เราไปไม่ได้ไงเราไปก่อน
อ่ะโรงแรมที่สองเธอ
เหตุการณ์ยังไงโรงแรมที่สอง นี่ค่ะ
กูรูกูรู
เดินนำเดินนำอย่างมั่นอกมั่นใจ
กูรูมึงไม่รู้ใช่ไหมกูไม่รู้
ใช่
คุ้ม
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้รู้งี้กันเลยดีกว่าเรื่องเรื่องคือคีย์
ยัง
อ่า
การ์ดเลขที่ห้องอะไรนะ
ในที่สุด
เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ทุกคนก็เลย
คุณไปขายห้อง
เจ็ด
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็บอกว่า
ตีดอยู่นานตีดอยู่นานตีดอยู่นาน
ทำไมมันใช้ไม่ได้เหรอพี่เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม พี่อ้อมเลยไปบอกว่าเธอหนึ่งสามตัวเปล่า ดีนะเจ้าของห้องเดิมก็ไม่ได้
นี่ค่ะ ห้อง
อ่ะคุณรีวิวอ่ะคุณรีวิวรีวิวเป็นภาษาฮ่องกง
สว่าง
อ่ะให้ให้คุณแบบรีวิวเป็นภาษาฮ่องกงโรงแรมที่สองอ่ะ
อ่ะ อ่ะ นี่ค่ะ รีวิวเป็นภาษา
ใครที่ใครที่โอ้โอ้โอ้
อ่ะอ่ะอ่ะให้คุณลี่ลี่
นี่ไม่เอา
รีไม่เอา
นี่ไม่เอา
เร็วเดี๋ยวพักพี่รถเมย์
ไตไตยีเจ้าตีม
อ่ะใครใครที่จะมาอะไรนะใครที่จะมาพี่พูดเป็นเป็นภาษาคุณแบบพูดเป็นภาษาฮ่องกงคุณคุณรีพูดแปลเป็นภาษาไทยที่ฉันนั่งฟังอ่ะ
โอ้โห
อ่ะคุณรีวิวซิรีวิว
อ่ะ
ยีก้าเลเดให้อ่ะไตอ่ะไตยีเจ้าตีมกะ
ที่นี่ที่ไหนก่อน เออแปลว่า
อ๋อ ตอนนี้น่ะเราเรา
อ่ะ
อ๋อตอนนี้นะ
ย้ายมาอยู่โรงแรมที่สองแล้วนะคะ
เอออะไรอะไร
พี่ละลี่ต้องเป็นคนรีวิวเป็นภาษาจีน
อะไร เออ
ใครบอกแปลเอาคัดได้ไหม
คัด
คัดอ่ะ
ฉันเองอะรีวิวโรงแรมสำหรับใครที่จะมาดูคอนเสิร์ตที่อะไรนะข้างสนามบินที่ฮ่องกงชื่ออะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ นิโคล่าสกายไลน์
อ่า
นิโคล่าสกายไลน์
ยังไงเออเอาเอายังไง
จ้า
เอเชียโปใช่
เอเอเชียเอ็กโปค่ะ
อ่าเอเชียอ่ะ รีวิวเป็นภาษา
เผื่อใครอยากหาที่พักใกล้ๆหนึ่งโรงแรมที่แนะนำ
เออ ที่
邊邊邊個想嚟睇演唱會咧？
อ่าอ่า
今日就喺呢間咧，就係
อินเตอร์ไปแล้วเรา
เออ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เออ
นักแสดงนักแสดงมานั่งสินักแสดง
นักแสดงชาว
นักแสดงมานั่ง
ฟูโฮแกฟูฟูโฮทินอะไรนะ
เอออะไรนะล่ะ
ฟูโฮทินจี ใช่ฟูโฮทินจี
ฉันชอบ อ่ะยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
จำไม่ได้
แล้วยังไงต่ออ่ะดูถามก่อนที่นี่ชื่อโรงแรมอะไร
ฟูโฮ เอ่อทินจี
เออแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่า
เขานักเลง
นักเลงรีวิวเหรอ ทำเอวด้วย เอายายเสียชื่อเร็วๆแฟนคลับน้องวินนะเนี่ยแฟนคลับไบร์ทวินนะเนี่ยเร็วแม่ชี้แล้วแม่ชี้
เออ
แม่ชี้แล้วแม่ชี้
เลโกล่าเลโกล่า
นี่พอพูดถึงลูกมีแรงขึ้นมาเลยว่ะ
เฮ้ยไม่
ฮึดขึ้นมาเลยว่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเลโกล่าสกายไลน์สกายไลน์เจ้าตีมอ่าแข็งแรงไหลนี่ต่อนะ
เออ เอ อ เออ เออ อ่า
好好啲房都高大
โอ้
又新
โอ้ พูดถึงลูกแปลว่าอะไรอ่ะ
又好乾淨。
ฉันเออเออฉัน
สะอาดสะอ้านค่ะแล้วก็อ่า
เออ
อันนี้ผ้าเช็ดเท้า
อ่ากว้างกว้างขวางพอสมควรน่านอนสะอาดสะอ้าน
เอ อ อ่าเออพี่อ้อมคืนเท่าไหร่นะอันเนี้ย
คืนละถ้าเกิดประมาณสี่พัน
คืนละห้าชั่วโมงหมายถึงได้นอนอ่ะห้าชั่วโมง
สี่ถึงสี่ถึงห้าพันบาทแล้วแต่แล้วแต่เทศกาลฤดูกาลหรือ season
สี่ถึงห้าพันบาท ใช่
แต่ละ
ใช่
ธรรมดาก็จะถูกหน่อย
ใส่
อืม
ใส่ใส่เสาการต้องไหฟันทอยค่ะ
เอ อ
ช่องเหลิงก็ไหยัดการใช่ละ
อ่า อ๋อฮะฮะอะไรนะจะได้มาสองคำคำว่าอ๋ออ๋ออะไรนะ อะไรเฮ้อเฮ้ออะไรนะของเธอ
อ๋อ
เอออ๋อนี่อ่ะเดี๋ยวไปให้ดูไปให้ดูไปให้ดูเลยเธอมัน
แล้วเราซื้อมาม่ามาแล้วเรามาต้มในกลางเนี่ยเลยนะ
มันฟังฝั่งมากเลยมีวิวนะคะมีวิวก็คือแบบว่าวิวถนนข้างล่างเด้อจ้านี่อ่า
รองเท้า
รองเท้ารองเท้า
นี
โอเคอ่ยู่นะ
รองเท้าดีกว่าของเราเด้รองเท้าดี
โอเคอยู่นะนี่อาบน้ำได้เลยค่ะ
นี่นี่
ปลาใครจะเข้าห้องน้ำรีบจะอาบน้ำแบบไอ้นี่เลย
รีวิวกันใหญ่รีวิวกันใหญ่แฟนคลับรีวิวกันใหญ่นี่ของเขิงมีที่นงที่นั่งแล้วก็ถือว่าโอเคนะพวกเธอแต่เราไม่ไม่ค่อยมีของกินเราก็เตรียมมาจากใน
ได้ โอเคโอเค สะอาด
เป็นอะไรกันผม
เมืองฮ่องกงนะเธอจากในเมือง
บอกจะอยากจะแค่เช็ดตัวล้างตัวเฉยๆคงไม่ล้าง
อย่าไปบอกเขาค่ะว่าเราจะล้างจะ
ไม่ ลงอาบน้ำ
เออ อันนี้ผ้าเช็ดเท้าใช่ไหมเธอ
ผ้าเช็ดหน้าเขาเอาไปเช็ด
ผ้าเช็ดเท้าค่ะผ้ารองเอาพี่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค อันไหนเช็ดเท้าไหนเช็ดหัว
อันนี้อันนี้อาบเท้าอันนี้เท้าอันนี้เท้าอันนี้อาบน้ำ
เดี๋ยว
อืม
นี่เราเป็นเช็ดเท้า
แล้วคืออันนี้เช็ดเท้าหรือเช็ดหัว
อันนี้อันนี้เท้า
แล้วไหนหัว
เอออันนี้เท้า
อัน แล้วเนี้ย
หัวจะอยู่ในตู้หัวจะอยู่ในในในตู้
อ๋อหัวไหน แล้วนี่คือเช็ดเท้าหรือเช็ดหัว
เปลี่ยนใจไหมเรา
เช็ดตัว
เดี๋ยวจับดู
เช็ดอะไรพี่ดูดีๆนะ
อ๋ออันนี้
พี
อัน่นี้เช็ดหัว
ทำไมมันผืนเท่าเช็ดเท้าอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
น่าจะให้รีบจองเพราะว่าไม่งั้นก็ตอนเช้า
อันนี้อาบน้ำอันนี้อาบน้ำสองผืนอาบน้ำอืม
อ๋ออาบน้ำสองผืนอ๋อโอเค
แล้ว
อุ้ยนี่เขาแยกห้องอาบน้ำกับห้องไอ้นี่เหรอ
แยกอืม
เธอเขาแยกนะ
นี่แหละคนสนใจจะนอนนี่แล้วนะแอร์
เออเปิดเลยอีกหนึ่งห้องนี่เธอ
แอร์อยากเปิดบ้าง
เปิดก็พันกว่าไม่ไม่มีปัญหา
อืม
อ๋อเปิดก็ได้นะ
เขาแยกให้นะจ๊ะระหว่างห้องอาบน้ำนะจ๊ะอืม
เพราะพรุ่งนี้ก็
กับห้องห้องส้วมอะใช้คำว่าห้อง
ตื่นเช้ากินอาหารเช้าไป
เรากด Grab ไหม
ส้วม ได้อะไรไหมไม่รู้แต่ก็ลองดูเพื่อตัดสินใจนะโอ้นี่โรงแรมนี้ดีนะเพราะว่าใครพักกับเพื่อนแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนอะปวดห้องน้ำเราอยากอาบน้ำคือแยกออกจากกันเพราะปกติเราจะเห็นแต่แบบรวมกันถูกไหมอันนี้ก็คือแยกออกจากกันจะได้แบบต่างคนต่างทำเออดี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 
Grab สั่งอาหาร ในสนามบิน
พวกเธอมันดีเด้อ
ร้านมันก็ยังไม่ปิดไง
ถ้าเราจะ
อืม อ๋อสะอาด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 นี่
พนักงานมา
นี่นี
เธอเขาก็ได้เธอเขาก็มีเปอร์เซ็นต์นั่นคือเจ้า
่ ตกลงกันแล้วหนึ่งตกลงโอ้
จองในไอ้นี่ป่ะล่ะ Agoda
นี่ อาจะมีการจะมีการเปิดเพิ่มแล้วหนึ่งเปิดโรงแรมเพิ่มแล้วหนึ่งอ่านี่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 
ลงไปเลยดิ เออ ถ้าจะจองเออเอา หน้านอนไงหน้านอนไงแล้วเนี่ย
เออเมายาวละเธอฉันบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนลงไปเข้าไปถามเขาก็ได้
ถามเดี๋ยวนี้ก็ได้โทรไปถามดิ
เพราะว่าถ้าถ้าได้นะ
ใครถนัดอะไรก็ทำไป มาความแม่ ความแม่ ฉันทนไม่ไหวจริงๆ ไหนบอกว่าไม่รู้จะอะไรนี่มาฉันเจอชุดนี้
ในบอกว่า ไม่ใส่
ฉันเจอชุดนี้เข้าไป
ยังไง
วินเมย์ แม่ดูดอยไปเลยลูก <laughs> เออ คนไทยในฮ่องกงนี่เขาไม่ธรรมดาเว้ย
เชื่อใจใครไม่ได้ใช่ไหมต่อไปนี้เชื่อใจใครไม่ได้
ใช่ใช่มันเชื่อไม่ได้ต่อ นี่เดี๋ยวฉันจะรอดูผู้หญิงชมพูนี่อีกคนนึง เดี๋ยวฉันจะรอดูนะ ส่วนทางนี้ถนัดอะไรใครทำอะไรก็ทำไป
เก็บของ
นี่เหลือเฮ้ยกางเกงเขียว พี่อ้อม ไหนบอกไม่เอามาเอามาถ้าเอามาต้องใส่
เออนี่เรานี่ไง
นี่งานงานถนัดเอาเร็วๆงานงานงานถนัดของคุณคืออะไรตอนนี้ <laughs> นี่อะไรบ้างนี่สิ่งที่เขาทำได้ดี
งานห่อของ เสื้อ
สิ่งที่เขาทำได้ดีแล้วก็ทำได้เก่ง
วิธีการนะคะเวลาเรามาซื้อของพวกแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ นี่ซื้อไปใช้นะคะทุกคน
ซื้อไปใช้ค่ะเพราะว่า
เออซื้อไปใช้ค่ะ
เรากันแตกกันอะไรอย่างนี้เราก็เลยเอาเสื้อห่อซึ่งเสื้อตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ด้วยนะ
กันแตกกันเออนี่นะคะ เอ้ยทำไมไม่ใส่ก่อนล่ะเธอ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราใส่เสื้อตัวนี้
เธอรีดเสื้อมาเพื่อมาห่อของเหรอ
ใช่
ทุกคนเอาเสื้อผ้าฉันที่ไม่ได้รีดดีกว่าไหม นี่งานที่เขาถนัดนี่คือความสุขของคุณอ้อมความอ้อม
นี่
นี่ความสุขในแต่ละครั้ง
นี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็ใช้นะคะ
<laughs> นี่นี่ เออ ความถนัดความสุขแหละ
อืมนี่เลยค่ะนี่ค่ะนี่มันก็จะแบบว่า
อืม ของโปรดของโปรด
มันก็จะสามารถแพ็คกันได้นี่ไง
ไหนไหน
นี่ไง
อืม
เราก็ใส่
ตอนโรงแรมใหญ่ๆก็ไม่ต้องแพ็คของ <laughs> พอมาโรงแรมเล็กๆเท่านั้นแหละ นี่คือการใช้ชีวิตจริงของนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ
เฮ้ยไม่แม่เรามา
เราก็จะต้องมุดตัวไว้ใต้เตียงค่ะ
เรามาฮ่องกงทำไมถึงชอบมามันคุ้มเรื่องพวกนี้ไง
อ่า นี่ อ่า ซื้อไปใช้
เออ
นี่ เออ เสร็จ เสร็จ เสร็จไปแล้ว
ใช่
ก็ไม่ได้แค่นี้นะทุกคน ก็ยังเหลืออีกบันเบอร์ที่จะต้องห่อนะจ๊ะนี่จ้ะ
อันอันกระเป๋าเหตุ
ความอ้อมนะจ๊ะ นี่จ้ะความอ้อมนะจ๊ะ
แม่แม่แม่เราต้องให้คุ้มไง
นี่
เราขอกระเป๋า
ทำไมของคุณมันไม่เข้าที่สักทีล่ะคุณอ้อม
ไม่ไม่ก็อันนี้แต่ต้องเอาอันนี้ออกมาก่อนแล้วแปะ
อืม อืม
แปะใส่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ
ตื่นมาถ้าเห็นเขาก้มงุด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 ฉันก็เคยตกใจมาแล้ว
อย่า ฉันควร
นั่งนั่งงอของใต้เตียง
ฉันควรที่พักเปียกนะคะ